นี่นะคะ รู้ว่าก็รถไฟฟ้าก็นอนได้ทุกที่นะคะ แต่ว่า วันนี้คุณสามีให้นอนที่
โอ้ผมไปฉี่แป๊บนึงกูฉี่ป่ะ
ที่ปั๊มค่ะ
วันนี้นะคะก็เลยรีวิวนะคะเบาะที่นอนของ DECATHLON นะคะ ซื้อมาใหม่นะคะ ในราคา สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะทุกคนเป็นเบาะที่ทำ fitting มากับรถยนต์นะคะ เพื่อเอาไว้นอนในรถนะคะ เขาจะทำเว้าซุ้มล้อมาแล้วนะคะ แล้วก็เป็นเบาะที่เป็นลมเปิดเข้าเองแล้วก็ออกเองนะคะ ก็คือเราสามารถเปิดจุกวาล์วอัตโนมัติได้นะคะ เขาก็จะมีรู in กับ out นะคะ เปิด in ลมก็จะเข้านะคะ แต่ว่าครั้งแรกอาจจะต้องช่วยเขาเป่าก่อนนิดนึงนะคะ เพื่อให้ระบบอัตโนมัติเนี่ยทำงานนะคะทุกคน
มาถึงเมื่อคืนอะประมาณตีสองใช่ปะแต่ว่านี่ค่ะ คุณวิศรุเขาก็ต้องชาร์จรถนะคะ แล้วก็เมื่อคืนก็เลยทำไมคะ นอนในปั๊ม ทุกคนนอนในปั๊มครั้งแรก แต่ว่าก็นอนบนรถตัวเองอะนะ แต่ก็คือ <laughs> ดูดูของก็คือต้องเอาไปไว้บนแหลกนะคะ แล้วก็นอนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู คุณวิสรุตนอนนะคะ บอกว่าชาร์จแบตชาร์จแบตไปด้วยแล้วก็นอนไปเลยนะคะ คุณวิสรุตนอนใน ในรถนะคะ สบายไหมคะ
กว้างขวางไหม
กว้างขวางนะคะ มีที่นอนนะคะ ซื้อมาจาก DECATHLON ด้วยนะคะ
ผมสูงร้อยเจ็ดสิบหกนะครับ ก็โอเคอยู่เนาะ
อันนี้ตื่นแล้วเลยเอาของมาวางตรงนี้นะคะ ตอนแรกไม่มีปาเป็นคนนอนนะคะ
เออ
เฮ้ย หน้าแบ๊วเลย